ครับวันนี้ก็ไฟดับครับ การไฟฟ้าเขาจะมาซ่อมไฟ ตอนนี้ ปั๊มน้ำในบ่อปลาเนาะข้างในบ่อก็จะมีปลาอยู่ แต่ตอนนี้ไฟมันดับครับ ไม่มีออกซิเจนแน่นอน นี่ครับ ทีมงาน Simtech Solar ครับ เตรียมชุด ประกอบ สำหรับชุด off-grid ครับ เราจะจ่ายไฟให้กับตัวปั๊มน้ำ เพื่อจะเพิ่มออกซิเจนนะครับ เพราะว่าวันนี้ไฟจะดับอยู่ประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 5 โมงเย็น เราก็เลย จะต้องทำการ เติมออกซิเจนให้กับน้องปลาที่อยู่ในบ่อนะครับ ตอนนี้ทีมงาน Simtech Solar ครับ จะใส่ระบบตัวชุด off-grid นะครับ ที่เป็นแบตเตอรี่นะครับ ชุดโซลาร์เซลล์นั่นเองครับ
ครับอันนี้ตัวนี้เป็นชุด ขนาดเท่าไหร่ครับพี่ครับ3,500 วัตต์แบตเตอรี่2ลูก โอ้อันนี้เราใช้เป็นระบบนะ24โวลต์ใช่ไหมครับ ใส่แบตเตอรี่2ลูกเพื่อจะจ่ายให้กับตัวชุดปั๊มน้ำนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับที่ช่างเขาจะประกอบก่อน
ก็ตอนนี้พี่ช่างก็ทำการ ประกอบเป็นที่เรียบร้อยครับ ทีนี้ลองมาดูกันครับ อ่ะ on ระบบหน่อยครับพี่อ่ะพี่เอกยังไง
จะ on ระบบแล้วนะครับ
โอ้โหตอนนี้เราต่อแบตเตอรี่เข้ากับตัวอินเวอร์เตอร์เนาะ on ไฟเรียบร้อยแล้ว ไฟมาแล้วครับ เป็นประมาณ 221 ครับ
โอเคนะครับ
on เบรกเกอร์ โอเค มาเรียบร้อยครับ ปั๊มน้ำในบ่อปลาก็ทำงานต่อได้เลย ก็เราก็จะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้แหละครับ เพราะว่า วันนี้ก็น่าจะประมาณ 8 ชั่วโมงครับ 8-9 ชั่วโมงน่าจะเช้ายันเย็น นะครับ สำหรับชุดนี้ครับ ชุดเพิ่มออกซิเจนครับ ให้กับบ่อปลา แก้ไขปัญหาตอนที่ไฟดับไฟไม่มานะครับ โซลาร์เซลล์ครับทีมงาน Simtech Solar นะครับ ก็สนใจติดต่อ ได้นะครับ ตรงที่ คอมเมนต์ นะครับในเพจได้เลยนะครับ